แล้วช่องของเรามันจะมีปัญหานะครับ แล้วก็อันดับต่อมาก็คือการทรมานสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมวหมาเลยก็แล้วแต่นะครับ เราเอามาเอาสัตว์ไปทรมานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ถ่ายเป็นคลิปมาเนี่ยอันที่ถือว่าเราผิดกฎนะครับ ผิดกฎหลักเกณฑ์ของ YouTube นะครับ คืออะไรที่มันทำให้ เกิดความรุนแรง เกิดการทรมานสัตว์ เกิดการ อบายมุขนะครับ ตรงนี้ก็คือ เพื่อนๆอย่าไปทำนะครับ เพราะว่า สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ เอกสายหมุนนะครับ ช่องนี้ก็เจอมาเจอกับเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็หายไปเกือบอาทิตย์นะครับ ไม่มีคอนเทนต์มาให้กับท่านผู้ชมได้ดูวันนี้ก็เลยมานั่งพูดนั่งคุยกับเพื่อนๆกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ติดตามกับช่องเอกสายหมุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ อยากได้ servo นะครับ เป็นผู้สนับสนุนรายการของผมนะครับ เป็น servo โทโปรเฟืองเหล็ก นะฮะใครที่อยากได้ก็ตัวละหนึ่งร้อยบาทสั่งกันเข้ามานะครับ วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ นอกเรื่องกันบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าว่าท่านผู้ชมที่ติดตามผมอยู่เนี่ย ก็ยังไงก็ ลองดูคลิปนี้ดูก่อนก็ได้นะครับเผื่อท่านผู้ชมอาจจะมีแนวทางกับตัวเองบ้างนะครับ ที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับ ก็ถือว่าเป็นคำถามกับเพื่อนๆสมาชิกชาวเฮลิคอปเตอร์ด้วยแหละ ของเอกสายหมุน เอฟ ซี นะครับ มีหลายคนน่ะคือทักมาถาม นะครับเป็น คือเป็นเพื่อนด้วยเป็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรายได้ของ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับในเรื่องของหัวข้อ อยากมีรายได้จาก YouTube ทำยังไง ซึ่ง ในช่องเอก สายหมุนเนี่ยคือผมบอกตรงๆเลยว่าช่องเนี้ยผมมีรายได้จาก YouTube แล้ว มีรายได้มาก็น่าจะ หลายปีแล้วล่ะนะครับ ก็รับเรื่อยๆ แต่คือก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ถามว่า มีรายได้จาก YouTube จริงไหม ตอบได้เลยว่าจริงแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอประทานโทษกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ คือ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับยังไงก็ขอใส่เป็นแบบเสื้อกล้ามสบายๆแล้วกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมทำคลิปผมก็จะทำอย่างเงี้ยง่าย ๆนะครับ ในห้อง ครัวแบบในมุมของผมนะครับ ที่เอาไว้ นั่งทำเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ทำคลิปทำอะไรต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่ผม ใช้ในการตัดต่อนะครับ ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กตัวนี้ นะครับ ซึ่งผมใช้อยู่ นะฮะ ถือว่าเป็น อุปกรณ์ที่ซื้อมาครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ยาวนะครับ แล้วตอนนี้ผมทำอยู่สองช่อง ช่องแรกช่องเฮลิคอปเตอร์นะครับ ช่องที่สองก็คือเอกกินเที่ยวนะครับ แต่ว่าช่องเอกกินเที่ยวเนี่ยผมใกล้จะเปิดรายได้ได้แล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชี้แจงกับเพื่อนๆนะครับ อาจจะต้องคุยกันยาวหน่อย อาจคือจะชี้แจงเกี่ยวกับว่า ใครที่อยากจะมีรายได้จาก YouTube นะครับเห็นมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไปทำช่อง YouTube ของตัวเองนะครับไปทำเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ก็มีนะ เป็นลูกค้าผมเนี่ยแหละแล้วก็ไปทำช่องของตัวเองคนติดตามก็มาที่ สองร้อย สามร้อย กว่าคนแล้วล่ะก็ถือว่า แสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยทำแล้วได้จริงนะฮะแต่ว่าจะได้มากได้น้อยเนี่ยก็อยู่ที่ความสามารถของคอนเทนต์ของแต่ละคนทำยังไงนะครับถึงจะให้คนมาดูคลิปเราให้เยอะที่สุดนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยมาดูมาดูคลิปผมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมียอดวิวทั้งหมดที่เยอะ นะครับผมก็มีโอกาสที่ผมจะมีรายได้ที่เยอะตามไปด้วยนะครับแต่ว่ารายได้ที่เราจะได้เนี่ยได้จากไม่ใช่ได้จากคนที่มาดูนะครับ รายได้ที่เราได้เนี่ยคือเราได้มาจาก คนมาดูโฆษณาของเรานะครับคือเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปผมเนี่ยสักพักหนึ่งเพื่อนๆอาจจะเจอโฆษณาขึ้นมาดึง แล้วเพื่อนๆก็ มันจะมีคำว่าข้ามใช่ไหมครับแล้วเพื่อนก็ไปกดคำว่าข้ามปุ๊บนั่นแหละถ้ากดปุ๊บเนี่ยหมายความว่าผมเนี่ยไม่ได้เงินจาก YouTube แต่ถ้าเกิดถ้าเพื่อนดูโฆษณาจนจบนะครับนั่นแหละผมคือจะได้เงินจาก YouTube อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ารายได้ที่ได้จาก YouTube เนี่ยก็คือ เราจะต้องมีการผ่านเกณฑ์ก่อนนะครับก็คืออันดับแรกนะครับฟังให้ดีนะครับท่านผู้ชมอันดับแรกเนี่ยก็คือเราต้องได้ที่ หนึ่งพัน Subscribe ขึ้นไปนะครับ หนึ่งพัน sub แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎกฎเกณฑ์ใหม่นะครับอาจจะให้ที่ห้าร้อยกว่า แล้วก็ชั่วโมงในการรับชมก็อยู่ที่ สามพัน นะครับอันนี้คือเป็นกฎใหม่ที่เราสามารถที่จะผ่านกฎตรงนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับพอเราผ่านกฎตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ มีรายได้จาก YouTube อ่ะตอนนี้ย้อนกลับมาใหม่ในเรื่องของกฎนะครับมีอันดับแรกก็คือ เมื่อก่อนนะคือ หนึ่งพัน sub แล้วก็ยอดชมทั้งหมด สี่พัน ชั่วโมงนะครับ สามก็คือก็จะต้อง อ่ามันจะมีอีกอันนึงก็เป็น Short แต่ Short อะคงจะยากมากนะครับเราต้องทำคลิป เราต้องทำคลิปอ่า คลิปคลิปยาวนะครับเพื่อที่จะได้คนมาดูดูคลิปของเราแล้วก็ได้ชั่วโมงขึ้นไวไวขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้คลิป Short เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถจะทำได้นะครับคลิป Short เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราได้พันได้ได้ subscribe เนี่ยไวสมมุติเราทำ คลิป Short ที่ยาวประมาณสักยี่สิบวินาทีนะครับแล้วเราอัพขึ้นช่องของเรานะครับ มันอาจจะมีโอกาสขึ้น feed หรือไม่ขึ้น feed นะครับไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ บุญวาสนานะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดช่องของเราไอ้คลิปของเราเนี่ยมันขึ้น feed ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีคนดู หนึ่งหมื่น สองหมื่น หรืออาจจะดูพันกว่า สองพัน สามพัน ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้แล้วแต่เพราะฉะนั้นเราต้องขยันทำคลิปเรื่อยๆมันไม่ได้หมายความว่าเราทำแค่คลิปเดียวแล้วเราจะได้เราจะได้เงินจาก YouTube เลยนะครับ คือ เดี๋ยวผมจะขยายนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะได้เงินจาก YouTube อันดับแรก นะครับ เราเปิดช่องก่อน นะครับพอเปิดช่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ เป็นสิ่งที่เราชอบ เพื่อนๆอาจจะชอบ อาจจะชอบอ่าอาจจะชอบเกี่ยวกับในเรื่องของอ่าเฮลิคอปเตอร์เพื่อนๆก็มาทำเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์มาถ่ายบิน สาม ดี ตีลังกาหรือว่าจะทำให้ความรู้เหมือนอย่างที่ผมทำนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะไปฉีกแนวไปเป็นแบบว่าเล่าเรื่องผี บางคนก็อาจจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษา ดูแลต้นไม้นะครับการเพาะชำการอะไรเงี้ยก็คือทุกคนน่ะมีความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นแต่ นะครับ มีอยู่ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ ที่เพื่อนๆจะต้อง รักษาก็คือ ไม่ให้ช่องของเราพังเนี่ยก็คือเราจะต้องรักษากฎเกณฑ์ของ YouTube ด้วยนะครับอันดับแรกก็คือ ในเรื่องของของมึนเมาแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับเราก็ห้ามถ่าย นะครับอันนี้คือกฎอันที่สองคำหยาบนะครับ มีการนำเสนอแบบความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ เดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนถ้าเกิดว่าคลิปของเราเป็นแบบนั้นนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาแล้วช่องของเรามันจะมีปัญหานะครับแล้วก็อันดับต่อมาก็คือการทรมานสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นแมวหมาเลยก็แล้วแต่นะครับเราเอามาเอาสัตว์ไปทรมานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายเป็นคลิปมาเนี่ยอันถือถือว่าเราผิดกฎนะครับผิดกฎหลักเกณฑ์ของ YouTube นะครับคืออะไรที่มันทำให้ เกิดความรุนแรงเกิดการทรมานสัตว์เกิดการ อบายมุขนะครับตรงนี้ก็คือ เพื่อนๆอย่าไปทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่องของเราจะพังนะครับแล้วก็การด่ากันคำหยาบคายอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็เสี่ยงที่ช่องของเราจะมีปัญหาด้วยนะครับ ก็ เราก็ต้องมาเน้นสร้างสรรค์นะครับว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับให้คนที่เข้ามาดูเนี่ย ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับการทำคลิปนะครับ เราจะต้องทำเพื่อให้เกิดความสุข นะครับ พอเราทำแล้วเราเกิดความสุขเราจะทำต่อไปเรื่อยๆเราอย่าไปคาดหวังนะครับว่า เฮ้ยเราต้องทำอีกกี่คลิปถึงเราจะได้เงินเราต้องทำกี่เดือนถึงเราจะได้เงินนะครับตรงนี้มันจะเกิดความกดดันในตัวของเรานะครับว่าเราจะต้องทำให้ได้ตามเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดถ้าเราคิดว่าเราทำไปแล้วนะครับ แล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนี่ย เราจะ รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำแล้วเกิดความสุขเราก็จะถ่ายทอดให้กับคนดูได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันเป็น เรื่องเรื่องของ สิ่งที่เราจะได้มาก็คือเราได้เราได้คนดูเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราถ่ายทอด ความสุขให้กับคนดูนะครับแล้วก็ทำให้เรามีความสุขด้วยเนี่ยคืออันนี้คือในมุมมองของผมนะครับ เราจะมีวิธียังไงก็แล้วแต่นะครับให้คลิปของเรามีคนดูให้มากที่สุดนะครับอ่ะตอนนี้มาในเรื่องของรายได้ของ YouTube บ้างนะครับ ก็คืออันดับแรกห้าร้อย Subscribe อันดับที่สอง สามพัน ชั่วโมงไอ้คำว่า สามพัน ชั่วโมงเนี่ยหมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราทำคลิป มีความยาว อ่าหกสิบ หกสิบ หกสิบนาทีนะครับ มีคนมาดูหนึ่งคน เราก็ได้หนึ่งชั่วโมง นะครับถ้าเกิดมีคนมาดูสองคนเราก็ได้สองชั่วโมงนะครับแต่นี่มันอยู่ที่ว่าถ้ายอดวิวเรายิ่งเยอะนะครับมันก็จะบวก เป็นหลายชั่วโมงเป็นทวีคูณนะครับท่านผู้ชมกว่าเราจะได้ สามพัน ชั่วโมงก็ มันก็ท้าทายเราเหมือนกันนะครับมันคือก็ เราก็จะต้องทำให้ได้นะครับถ้าเราผ่านกับหลักเกณฑ์นี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมาบอกกับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมเห็นเพื่อนๆนะครับ มาทำคลิปกันเยอะนะครับแล้วก็ทักมาถามผมด้วยนะครับว่าเออคุณเอกคุณเอกทำคลิปยังไงเหรอคุณเอกมีรายได้จาก YouTube ไหมผมบอกเลยนะว่ามีแล้วผมก็ได้จริงๆนะครับ แต่นี้บางบาง ทุกครั้งเนี่ยคือเราจะกำหนดได้นะครับว่าเราจะให้ทาง YouTube เนี่ยเขาจ่ายให้เราทุกหนึ่งร้อยดอลลาร์หรือว่าทุกสองร้อยดอลลาร์เราไปตั้งค่าข้างในก็ได้นะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปต่อๆไปนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ คอนเทนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทำจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีรายได้นะครับจากการทำคลิป YouTube ในการทำคลิป YouTube เนี่ยเราต้องใช้อะไรทำอันดับแรกก็คือมือถือนะครับมือถือก็จะมีโปรแกรมตัดต่อเราเอาโทรศัพท์ไปถ่ายนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเราเกิดว่าเราไปถ่ายลากยาวนะครับเป็นชั่วโมงเนี่ยโทรศัพท์เรามันจะร้อน นะครับแล้วก็เมมอาจจะเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเลยจะต้องมีกล้องที่เป็นกล้องถ่ายคลิปวิดีโอโดยเฉพาะนะครับอันดับที่สองก็คือก็ต้องมีโปรแกรมตัดต่อหรือหรือต้องมีโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโน้ตบุ๊กสักเครื่องนึง นะครับเอาไว้ตัดต่ออย่างที่ผมทำสร้างผลงานให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆที่อยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรอีกนะครับก็ลองเม้นต์มาทางด้านล่างมาสอบถามผมได้นะครับว่า ผม อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรในการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับผมจะ มีเวลาก็จะเข้าไปตอบไปเม้นให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ยังไงก็เพื่อนๆรับชมแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยผมจะมาขยายในส่วนต่างๆของรายได้จาก YouTube เนี่ยมันมายังไงนะครับเรามีแนวทางยังไงในการทำคลิปนะครับแล้วเราต้องทำคลิปยังไงเราถึงจะมีคนดูเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะทำเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูตลอดตลอดนะฮะแต่ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์ทิ้งไหมไม่ทิ้งนะครับก็ยังเล่นอยู่นะครับก็ ช่วงนี้ไม่มีงานลูกค้านะครับก็เลย มาทำคอนเทนต์แบบว่าเพื่อนๆถามเข้ามากันบ้างนะครับก็นี่แหละคือใครที่มีใครที่อยากมีรายได้จาก YouTube นะครับก็ลองทำดูนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะครับกับช่องเอกกินเที่ยวด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกับสองช่องสองช่องนี้โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ice in my veins, I've been driving this train.